I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Go Boom วิ่งชนระเบิดให้ตูมตามนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่โอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจนะครับผมในเกมนี้นะครับเราจะต้องทำการวิ่งชนชาวเมืองชนสิ่งก่อสร้างต่างๆสร้างความหายนะครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมรู้สึกว่าจะมีหลายโหมดสินะ Open World Battle Royale แล้วก็ Survival เอาละครับผมสำหรับเกมนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับ Tutorial ฝึกซ้อมกันก่อนด้านซ้ายนะครับเป็นการขยับแบบนี้อ๋อแล้วไงต่อไปทางนี้งั้นเหรอโอ้ลองดูนะครับผมเห็นไหมครับว่าหัวของมันนี่จะมีการจุดระเบิดไว้อยู่เฮ้ยนี่คืออะไรเอ่ยเราสามารถระเบิดได้ทุกสิ่งสินะ โอ้โห โอ้โหระเบิด <laughs> ต้นไม้โอ้โห รถยนต์นี่เป็นจุนครับผมเป็นไง สุดยอดไหมล่ะความสะใจแบบนี้ ไปตามทางก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการระเบิดสิ่งที่ใหญ่ขึ้นโอ้กำแพงครับผมเราสามารถกดแท็บนะครับเพื่อใช้ระเบิดทำลายสิ่งก่อสร้างได้ยา Boom Blast แม่ดูนะครับผมโอ้โหตึกร้าวตึกพังนี่สุดยอดตู้คอนเทนเนอร์ปลิว มาทำลายบ้านเรือนกันเถอะปับปับปับ <laughs> โอ้โหสะใจมากโอ้โหกองระเบิดนี่ว่าต้องระวังสีแดงสินะพวกนี้จะทำให้เราตาย โอ้โหจำไว้นะครับว่าระเบิดที่เหนือกว่านี่จะทำให้เราแบบว่าเละไม่เหลือซากนะครับผมสีแดงๆนี่ห้ามชน เฮ้ยเสาอุ้ยเอ้าต้นไม้ <laughs> ต้นไม้ระเบิดนี่หว่าปะโถ คราวนี้ก็ไปทางนี้ ปึ๊บระมัดระวังในการเล่นโอ้โห เอาไม้เอาไม้ไปคราวนี้ก็หลบเลี่ยงให้ดี มาทางนี้ ระวังสีแดงแล้วก็ต้องระวังพวกศัตรูนะครับผม เจ้าพวกนี้โอ้ยเกือบตายก็อย่างที่บอกว่าเกมนี้นะครับมีโหมดการ Battle Royale กันด้วยเฮ้ยข้างบนนี่เป็นเกจของพลังทำลายล้างกันเหรอเฮ้ยลองกดดูสิแฮป <laughs> เป็นไงล่ะเพื่อนโอ้โหสุดยอด นี่นะครับตัวใหญ่ยักษ์ ทำลายทุกสิ่งโอเคครับตอนนี้ก็จบสิ้นโหมดฝึกซ้อมเรียบร้อยเราจะไปเล่นโหมดไหนดีเอ่ย Open World กันนะครับตอนนี้ดูสิเอ้าเริ่มเลยล่ะ ทำลายสิ่งก่อสร้างเอ้าโอ้ยลืมไปว่าห้ามทำลายสีแดงเอาใหม่นะจ๊ะ มาเลยเพื่อนบับบับโอ้โห ร้านเบอร์เกอร์ <laughs> สุดยอดแกตายปับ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 โอ้โหโอ้โห นี่แหละความสะใจ ตึกใหญ่ๆก็ไม่มีเหลือซากครับผมเฮ้ยพวกมนุษย์ ปลิวไปไหนจ๊ะ ทำลายครับผมแอบอยู่นี่เหรอจ๊ะ <laughs> โอ้โหสุดยอด เมืองแบบนี้นี่โคตรสะใจเฮ้ยระเบิดระเบิดเฮ้ยใจเย็นใจโอ้โห มันมีพวกแบบว่าตัวสีแดงนะครับผมเฮ้ยป้าย Go Boom เฮ้ยสีแดงเอ้ยไอ้นี่อย่ามายุ่งอย่ามาใกล้ใจเย็นโอ้โหเกือบโดน ทำลายรถอุ้ยไอ้ร้านค้าสีแดง ต้องระวังสวัสดีรถยนต์โอ้โหคนปลิวครับผม มาเลยเพื่อน มาเอ้าตายโอ้โหเกิดใหม่เรียบร้อย รถขายอาหาร แม่เฮ้ยตอนนี้นะครับพลังขั้นสุดยอดโอ้โห มาทำลายสีแดงได้ตอนนี้มาปับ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 โอ้โหลงจอดรถ <laughs> โคตรสะใจเอ้ยโอ้ยเกือบโดน อะไรพวกแกคิดว่าแอบในนี้จะรอดกันเหรออุ้ยอุ้ยตัวระเบิดโอ้ ปะโถเอ้ยโอเคครับตอนนี้ก็รับเงินกันเถอะเฮ้ยจะอุ้ย50 เหรียญโอเคครับรู้สึกว่าเกมนี้นี่จะมีการปลดล็อกตัวละครนะครับผมต้องทำไงเอ่ยใช้ตังค์200กันเหรอแล้วก็ยังมีพวกระดับแรนะครับผม ระดับที่โคตรหายากระดับ epic นี่ระดับสุดยอดโอ้โหเห็นไหมครับมีเจ้ามิสเตอร์ทีนะครับทีเล็กซะด้วย เราให้เห็นกันชัดๆว่ามีตัวละครตัวไหนกันบ้างลูบิกแฮมเบอร์เกอร์โดนัท พลุประทัดอะไรแบบนี้โคตรจะเยอะเอาละครับผมสำหรับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราลองไปเล่นโหมด Battle Royale กันดีกว่าโดเซมาแล้วครับเหลือรอดชีวิตเป็นคนสุดท้ายให้ได้ตอนนี้ปับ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  แม่เราต้องรีบเก็บเกรดนะครับผมเพื่อที่จะได้แบบว่า up level ปับปับทำลายอุ้ยเฮ้ยสวัสดีทีเล็ก ระเบิดไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยแกตายซะเถอะเจอแล้วครับผมโอ้โหฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมด2ตัวโอ้โหพลังหมดเฮ้ยมีคนมาใกล้ป้าบระเบิดทิ้งเป็นไง โคตรโหดจะว่าไปไอ้ด้านบนนี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้โหพลังเกตความโมโหแกตายไอ้สีเหลืองอยู่ไหนเอ่ย เรียบร้อยตอนนี้นะครับเราก็เหมือนจะเป็นอันดับที่2ใช่ไหมมาเลยเพื่อนอันดับ1มาแกอยู่ไหน อยู่นี่งั้นเหรอไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ เอ้าตายโอ้โห เกิดใหม่ครับผมรอก่อนนะ กำเนิดทีเล็กโอ้ยโอ้โหตัวเบลเลอร์มาทำลายตรงนี้ก่อน เฮือเฮือ เอ้ยโอ้โหโดนอะไรวะเนี่ยประทัดปั๊บปั๊บเก็บเกตเรียบร้อยมา ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด ไอ้ทีเล็กเดี๋ยวเจอกันแป๊บหนึ่งนะ สิ่งก่อสร้างที่นี่ไม่มีเหลือครับผมมา อีกแล้วอีกแล้วคราวนี้นะครับไอ้สีส้มเป็นที่1ตอนนี้นะครับเราเป็นอันดับที่2เฮ้ยเมื่อกี้อันดับที่1แล้วปะโท เรียบร้อย โอ้โห อันดับที่1นี่ 2,200 โอเคครับ ต่อไปก็ลองเล่น Survival กันดีกว่า คืออะไรวะเนี่ย เราต้องเก็บเอ้ย เอ้า เฮ้ย โหมดเอาชีวิตรอดกันเหรอ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ปลดล็อกตัวละครตัวใหม่ ใช้100เหรียญ ใช่ไหมเอ่ย ดูสิ ตัวใหม่มาแทน ตูมเอ้ย กระต่ายครับผม เอ อยู่ไหนเอ่ย เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว นี่แหละครับผม Survival ไปต้องเอาเก็บให้ได้9เหรียญ แล้วก็เอาชีวิตรอดนะครับผม โอ้โห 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 ใจเย็น แม่ ขอระเบิดพวกนี้ทิ้งก่อน โอ้ย โอ้โห เมกา <laughs> ช่วงเวลาสุดโหด เหรียญอยู่ไหนเอ่ย เหรียญอยู่ไหนเอ่ย โอ้โห ตัวเล็ก ตัวเล็กจะตาย โอ้โห เยอะ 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 มากันเพียบ อ้าว อ้าว โอ้โห ไม่รอด อีก5เหรียญ เก็บให้ครบก่อนตอนนี้5เหรียญ นี่อะไรเนี่ย อีรับ อีรับเหรอ โอ้ย ตกน้ำตาย เอาไหม ปะโถเอ้ย ไประเบิดตูมตาม เก็บเกตมา จะได้เก็บเหรียญง่ายๆ ปั๊บปั๊บ ฮึบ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  โอ้โห เละเทะ เละเทะไม่เหลือซาก มา ไอตัวระเบิดอย่ายุ่ง อย่ายุ่ง อ้าว อ้าวโหเยอะขนาดนี้ โอเคครับ เก็บเหรียญเรียบร้อย น่า challenge complete เฮ้ยเจ้า โอ้ย50เหรียญสุดยอด ป่ะ ปลดล็อกตัวละครตัวใหม่นะครับผม เจ้ากระต่ายหายไปซะ แอะเอ้ยข้าวโพด จิมมี่แคร็กแหมสุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวขอลองเล่นโหมด Open World อีกสักรอบ นี่เลยครับผม โอ้ให้ชนประชากรประมาณ5คนกันเหรอ ไม่มีปัญหา โอ้โห เหมืองแร่เหรียญเยอะ ปับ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 โอ้ยแดงแดงโอ้โห อันตราย เฮ้ย ประชากร มาแกปาบปาบ จะไปไหนจ๊ะ ขอชนหน่อย เอ้าเอ้ยแหลกแหลก <laughs> โอ้โหระเบิดให้ยับ ระเบิดให้เละ ถึงเวลา ไม่กล้า โอ้โห ตกน้ำได้ไหม เฮ้ย โอ้โห ตรงนี้บอสไฟ ไปลงข้างล่างครับผม ทำลายบ้านเรือน ปับปับปับเบก้า โอ้โห เหมืองแรกแล้ว มา ลงไปเก็บเหรียญ ลงยากจังเว้ย นั่นแหละโอ้ยเจอเหรียญใหญ่ โคตรอันตรายตรงนี้ มีรถระเบิดวางไว้อยู่ โอ้โห ใจเย็น ไอ้ไส้กรอก ป้าปลิวไปซะ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวิ่งมาเยอะแยะขนาดนี้ ประชากร แบบว่าโคตรน่าสงสาร ตายซะเถอะ โดนัทปลิว บ้านหลังนี้ ต้องมอบพลังให้กับข้า นี่แหละ มาแล้วเพื่อน เละ เละ <laughs> สุดยอดเป็นไงคราวนี้ แต้มโคตรเยอะเฮ้ยเดินสำรวจเมือง โอ้โหขายอะไรกันอ้าวไม่รอดมา challenge complete อีกแล้วปั๊บนี่50เหรียญแล้วก็ปลดล็อกได้ไหมมาเปิดกล่องครับผม ไอ้ข้าวโพดหายไปซะ กลายมาเป็นปั๊บเฮ้ยลูบิกโอ้โหสุดยอดระดับ rare ด้วยนะนี่แหละครับผมสีสันสดใสโอเคครับตอนนี้ก็มาเล่นโหมด Battle Royale กันดีกว่ามาลองใช้ตัวละครตัวใหม่ฮึบนี่เราเป็นอันดับ9ตอนนี้นี่ต้องขึ้นเป็นที่1นะครับเราต้องเบียดเบียนทุกคนโอ้โหโอ้โหเป็นที่1นะครับผม แม่หลังจากทำลายทุกสิ่ง อะไรเพื่อนไอ้จิ้มไอ้จิ้มเอ้าโดนโอ้โหอะไรวะแม่โดนคนอื่นระเบิดใส่เอ้ยเก็บพลังเก็บพลังทั้งหลายโอ้โหโอ้โห นี่แหละครับตรงนี้แม่แต้มโคตรเยอะปับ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  เละเทะเอ้ยเกมบอยไม่เอาไม่อย่ามายุ่งโอ้โหเอ้ยระเบิดทิ้งเอา แม่ทำลายกันไม่ได้โอเคตอนนี้ก็โอ้ยเอ้า <laughs> โดนอะไรวะเนี่ยระเบิดใส่ โอ้โหอย่างโหดตอนนี้กลายเป็นที่2ต้องรีบกำจัดสีฟ้านะครับผมเฮ้ยไอ้สีฟ้าอยู่ไหน ข้าขอทำลายแก อยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอเฮ้ยใจเย็นๆระเบิดแถวนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บระเบิดเละเทะตุมตามเฮ้ยเจอไอ้นี่เจอไอ้นี่ขอทำลายซะหน่อยนี่ ทวงเวลาครับผมเอาละครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ40วิ แม่ต้องรีบทำลายพวกนี้ปับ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  แม่แต้มโคตรเยอะดูนะครับขึ้นเป็นที่หนึ่งแบบไม่ต้องสงสัยปึ๊บ เข้าไปในตัวอาคารเอ้ยไอ้นี่มาแล้วโอ้โหโดนัทไม่ <laughs> จะเอาใช่ไหมแกจะเอาใช่ไหม นี่ครับผมชนเละแกจะหนีไปไหน เรียบร้อยสะใจ จิมจิมเอ้าตาย เย้ขึ้นเป็นที่หนึ่งนะครับผมแต้มโคตรเยอะดูสิโอเคครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกสะใจนะครับเกมนี้มีภาพที่สวยงามและก็รูปแบบการเล่นที่สุดยอดจริงสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยรับรองนะครับว่าสนุกสนานกันอย่างแน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเองในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมจุ๊บจุ๊บ